งานแบบใหม่นะคะ เราไม่เคยทำกันมาก่อน คอเป็นรุ่นคอหยักแบบนี้ค่ะ แบบสวยมาก มีที่นี่ที่เดียว และมีงานรวมสีสีแค่หนึ่งร้อยตัวเท่านั้นนะคะ ท่านไหนชอบรีบจองเลยค่ะ ไม่ทราบว่าจะรีพีทอีกเมื่อไหร่นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนิสาเสื้อสวยกันอีกเช่นเคยนะคะ ตามสัญญานะคะว่าสัปดาห์นี้จะมีงานรุ่นใหม่เข้าค่ะ ก็ท่านไหนที่รองานผ่าหน้าอยู่นะคะงานแบบใหม่วันนี้สมใจแล้วค่ะ ท่านไหนนะคะไม่เคยดูงานของนิสามาก่อนนะคะ เดี๋ยวนิสาจะใส่เสื้อแต่ละตัวให้ดูค่ะ พร้อมกับขึ้นรูปนิ่งนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นเบอร์โทรของทางร้าน เอ๊ะ ด้านนี้จะเป็นไลน์ ด้านนี้จะเป็นเบอร์โทรนะคะ และเมื่อนิสาขึ้นรูปนิ่งแต่ละสีให้ดูด้านบนนี้จะใส่รหัสรุ่นพร้อมกับชื่อสีไว้ สนใจตัวไหนดูข้างบนตรงนี้ไว้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีรหัสรุ่นกับชื่อสี เวลาเราคุยกันจะได้สื่อสารตรงกันค่ะและที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็น คิว อาร์ Code ของทางร้านค่ะ ท่านไหนนะคะยังไม่ได้แอดไลน์ร้าน พิมพ์ ไลน์ ไอ ดี ไม่เป็น แคปหน้าจอตอนนี้เลยนะคะ แล้วไปสแกนในแอป ไลน์ ค่ะ เขาจะเด้งให้เพื่อนเพิ่มเพิ่มเพื่อนอัตโนมัตินะคะ กดเพิ่มเพื่อนไว้ เวลานิสามีงานใหม่นะคะ จะส่งให้ท่านดูก่อนใครค่ะ เข้าสู่รายละเอียดงานกันดีกว่านะคะ รุ่นนี้ค่ะเป็นแบบใหม่นะคะ อย่างที่เรียนเราไม่เคยทำกันมาก่อน คอเก๋มากเห็นไหมคะเราใช้วิธีเทคนิคการเย็บนะคะ ให้เป็นหยักๆแบบนี้นะคะ มาชนกันตรงกลางซ้ายขวาเท่ากันเป๊ะนะคะ ตรงกลางตรงนี้จะเป็นกระดุมมุกค่ะ ด้านหน้าตรงนี้เป็นผ้าไหมอิตาลีหรือว่าเอ่อบางท่านเรียกไหมจิตรลดานะคะ แล้วก็แต่งเป็นตัว วี ลงมาด้านล่างเป็นผ้าลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้บูหงาค่ะ เนื้อเกาหลีนะคะ นุ่มลื่นไม่มีเลื่อมนะคะ ท่านไหนรองานเสื้อที่ไม่มีเลื่อมอยู่ เอ่อ วันนี้เข้ามาแล้วนะคะ นี่ค่ะ รอยต่อระหว่างเสื้อค่ะนี้ให้ช่างเตาะดอกนะคะ แล้วมาเดินกดระหว่างรอยต่อตรงนี้ไว้ แขนเป็นแขนกระบอกค่ะ ตรงนี้เป็นแขนกระบอกยาวประมาณสามส่วนนะคะ วงแขนกุนไว้ให้ค่ะ รอยรอยต่อนะคะ เวลาดูอย่างนี้จะเห็นไหมคะ เหมือนเขาจะแบบเลื้อยจากไหล่ลงมาเป็นตัววีจากเส้นไหล่ลงมาแบบนี้นะคะ แล้วมาชนกันตรงนี้ ก็คอสวยมาก อันนี้คอเก๋มาก รับรองค่ะ มีที่นี่ที่เดียวหาที่อื่นไม่มีแล้วค่ะ มองจากด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เราต่อตัว วี เหมือนกัน แต่สลับเอาลูกไม้มาไว้ข้างบนนะคะ เพื่อความเก๋ๆนะคะ อันนี้คือทุกอย่างงานคิดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทั้งหมดมีสี่สีด้วยกันนะคะ สีแรกนะคะจะเป็นสีชมพูกะปิค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่เนี่ยขออนุญาตซูมให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมคะ งานสวยมาก เนี่ยค่ะ ขึ้นรูปนิ่งเลยดีกว่านะคะสำหรับสีแรกสีชมพูกะปิค่ะ ท่านไหนนะคะมองหาสีชมพูออกงานอยู่นะคะ แล้วอยากได้ชมพูกะปิ อันนี้คือสีใส่ง่ายมากเลยค่ะ ชมพูกะปิแมทช์ได้แทบแทบจะทุกสีใส่ผ้าถุงนะคะ ที่เป็นแบบมัดหมี่นะ คือสวยจึ้งมากนะคะ ตอนนี้หลาย ๆ ท่านเริ่มได้รับการ์ดงานแต่งแล้วใช่ไหมคะ ปลายปีนี้ก็งานแต่งเริ่มเริ่มจะแบบแจกการ์ดกันแล้วนะคะ ท่านไหนยังไม่มีไอเดียแต่งตัวนะคะ เรียนเชิญค่ะ รับรองว่าสีนี้ได้ใช้แน่นอนค่ะ ค่ะ แล้วมาถึงสีที่สองนะคะ เป็นสีที่ถูกถามหาเยอะมาก ถามเยอะมาก เพราะว่าอะไร อยากได้เสื้อใส่ออกพรรษากัน แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเทศกาลกินเจใช่ไหมคะ หลายท่านช่วงนี้ต้องใช้เสื้อสีขาวนะคะ มาแล้วจ้างานผ่าหน้านะคะ สีขาวมุกขึ้นรูปนิ่งค่ะ ขาวบริสุทธิ์สะอาดตามากเลยนะคะ สวยตามรูปค่ะ รับรองนะคะ นี่ย้ำอีกทีหนึ่ง แบบนี้มีที่นี่ที่เดียวนะคะ หาที่ไหนไม่มีอีกแล้วค่ะ ท่านไหนนะคะ อยากได้รีบเลยนะคะ เพราะว่าทุกสีสีสีรวมกันมีแค่หนึ่งร้อยตัวเท่านั้นนะคะ ค่ะ และไปสีที่สามนะคะ สีที่สามจะเป็นสีทองอ่อนแบบนี้นะคะ เกือบเกือบจะกากีแต่ยังอยู่ในโทนสีทองนะคะ ขึ้นรูปนิ่งเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ก็สวยอย่างที่เห็นค่ะ สวยตามรูปเลยนะคะ อันนี้คือมีคนถามหาเข้ามากันเยอะมากนะคะสำหรับสีทองอ่อน เพราะว่าคราวที่แล้วที่เป็นเอ่อเสื้อเชิ้ตนะคะ สีทองอ่อนหมดเป็นสีแรก อันนี้จะเข้มขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ออกออกเกือบเกือบกากี แต่ว่าขออนุญาตใช้โค้ดเป็นสีทองอ่อนดีกว่านะคะ จ้า โอเคนะคะ แล้วก็ไปถึงสีสุดท้ายที่นิใส่อยู่นะคะ จะเป็นสีชมพูนูดนะคะ นี่นะคะ น้อง อันนี้ไซส์ สี่สิบหก ใส่ออกมาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ในไม้แขวนกับที่นิใส่จะเป็นไซส์ สามสิบแปด นี่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆ และรับรองว่าไม่มีที่ไหนมีนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นรูปนิ่งเลยค่ะ พิจารณากันเอาเองเลยนะคะ สวยทุกมุมสวยทุกมิติจริงๆค่ะ คอหยักนะคะ ผ่าหน้าแบบนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนเขาทำกันมาก่อนนะคะ อันนี้นิสาดูจากนิตยสารต่างประเทศมานะคะ แล้วก็แบบอ่ะพูดตรงๆก็คือเราไปเอาอ่าแรงบันดาลใจจากเขามานะคะ เป็นห้องเสื้อที่อยู่ต่างประเทศเขาทำออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วแบบสวยมากสวยประทับใจก็เลยต้องเอามาทำเป็นแบบของเราค่ะ โอเคนะคะ สี่สีตามที่นิสาขึ้นรูปให้ดูตามนั้นเลยค่ะ มีห้าไซส์เหมือนเดิมค่ะ มีไซส์ สามสิบแปด นะคะ สี่สิบ ค่ะ สี่สิบสอง นะคะ สี่สิบสี่ ค่ะ แล้วก็ สี่สิบหก นะคะ ราคา หนึ่ง พันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ จัดส่งฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยค่ะ ท่านไหนใช้ไซส์อะไรหรือว่าต้องการรูปภาพมุมไหนเพิ่มเติม แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ทีมงานของนิสายินดีรับใช้มากๆค่ะ สัปดาห์นี้นิสาขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ